โรคลมแดดหรือ heat stroke นั้นเกิดขึ้นจากอากาศที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นกว่าระดับปกตินะคะ ซึ่งโดยทั่วไปอุณหภูมิของสุนัขและแมวก็จะอยู่ที่ประมาณ 103 องศาฟาเรนไฮต์หรือประมาณ 39 องศาเซลเซียสค่ะ แต่ถ้าเกิดอยู่ในสถานที่ที่ปิดทึบ และมีอุณหภูมิสูงกว่า 41 องศาเซลเซียส จะทำให้สุนัขมีโอกาสเป็นโรคลมแดดได้ง่าย และการที่อุณหภูมิในร่างกายสูงเกินไป ก็อาจจะส่งผลทำให้อวัยวะหลายส่วนล้มเหลว และถึงขั้นถึงแก่ชีวิตได้เลยค่ะ อาการของโรคลมแดดหรือ heat stroke ในสัตว์เลี้ยงนั้นเกิดจากการที่อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้นมากกว่า 40 องศาเซลเซียสอย่างรวดเร็ว และระบายความร้อนออกสู่ภายนอกไม่ทัน ส่งผลทำให้เกิดอาการผิดปกติต่างๆ ดังนี้ อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้น ซึ่งอุณหภูมิปกติจะอยู่ที่ 38-39 องศาเซลเซียส หากเกินกว่านี้ให้รีบพาพบแพทย์โดยด่วน สัตว์เลี้ยงบางตัวจะมีอาการอาเจียน ถ่ายเหลว หรือถ่ายเป็นเลือด เหงื่อจะสีแดงเข้ม บางตัวอาจจะมีเลือดออกเป็นจุดตามลำตัว และอาจจะมีน้ำลายไหลเยอะ หายใจถี่ปนหอบ ควรจะให้น้องจิบน้ำทุกๆ 5 นาที ถ้าหากอยู่ในที่ร้อนจัด ผิวหนังไม่ยืดหยุ่น น้ำลายไหลมากแต่กลับปัสสาวะน้อย หรือแทบไม่ปัสสาวะเลย หอบหายใจ ลมหายใจร้อนผิดปกติ และอาจจะมีกลิ่นปากแรงอ่อนแรง ม่านตาขยาย ในสัตว์เลี้ยงบางรายก็อาจจะมีอาการมึนงงดุร้าย และจำเจ้าของไม่ได้ชั่วคราวด้วยค่ะ ในกรณีของแมวก็จะเริ่มมีพฤติกรรมที่แปลกไป กระวนกระวาย กระสับกระส่ายไปมา และจะเลียขนมากกว่าปกติด้วย หัวใจมีการเต้นเร็ว เหงื่อออกบริเวณอุ้งเท้า ช็อก เป็นลมหมดสติ หากสังเกตว่าสัตว์เลี้ยงของเรามีอาการตัวร้อน ใบหูร้อน เดินโซเซ ไม่ตรงทาง หายใจลำบาก หัวใจเต้นเร็ว รัว หอบ หายใจเสียงดัง หรือหายใจทางปาก นั่นก็แสดงว่าสัตว์เลี้ยงของเราเริ่มจะมีอาการ heat stroke แล้วนะคะ ทั้งนี้อาการจะร้ายแรงหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับขนาด สายพันธุ์ และอายุของสัตว์เลี้ยงค่ะ ทางที่ดีเจ้าของอย่างเราเราไม่ควรจะประมาท เมื่อมีอาการควรต้องรีบปฐมพยาบาลสัตว์เลี้ยงเบื้องต้น ก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลสัตว์ หรือคลินิกรักษาสัตว์ใกล้บ้านทันที อย่าปล่อยไว้นานเกินไปนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะอันตรายถึงชีวิตของสัตว์เลี้ยงได้ค่ะ สำหรับวิธีการเช็คอาการ heat stroke ในสัตว์เลี้ยงเราสามารถตรวจสอบได้ด้วยการใช้หลังมือของเรานี่แหละ ไปแตะที่บริเวณขาหนีบ เนื่องจากมีขนน้อยที่สุด และเป็นแหล่งรวมเลือดไหลเวียนทั่วไป ซึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 37-38 องศาเซลเซียส นอกจากนี้ยังสามารถใช้ปรอทวัดไข้สำหรับสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะได้ แต่จะมาในรูปแบบปรอทที่จะมีส่วนปลายกลมเล็ก และต้องวัดทางทวารหนักเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดไม่แน่ใจในวิธีวัดไข้ด้วยปรอทว่าจะทำได้ถูกวิธีหรือไม่ ก็ควรต้องให้สัตวแพทย์เป็นคนวัดไข้ให้ เพื่อลดความเสี่ยงในการทำให้สัตว์เลี้ยงมีอาการบาดเจ็บได้ค่ะ สาเหตุที่ทำให้สัตว์มีภาวะอุณหภูมิร่างกายสูงมีหลายอย่างด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในที่ที่ร้อน อากาศถ่ายเทไม่สะดวก หรืออยู่ในตำแหน่งในบ้านที่อุณหภูมิสูงในตอนกลางวัน เช่นบริเวณโรงรถหรือสนามหน้าบ้าน ทิ้งสัตว์เลี้ยงไว้ในรถกลางแดดจัด เฝ้าระวังเป็นพิเศษ ถ้าหากสัตว์เลี้ยงของคุณมีร่างกายอ่อนแอ มีอายุมาก อ้วน พันธุ์ขนยาว พันธุ์ที่มีใบหน้าสั้น หรือสัตว์ป่วยที่มีปัญหาระบบทางเดินหายใจ เนื่องจากจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคลมแดดสูงทีเดียวค่ะ ส่วนวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อสัตว์เลี้ยงของเราเป็นฮีทสโตรกเป็นสิ่งที่เหล่าเจ้าของอย่างเราๆต้องรู้ และต้องเตรียมความพร้อมรับมือเผื่อไว้ก่อน ก่อนจะนำสัตว์เลี้ยงไปส่งโรงพยาบาลสัตว์ ซึ่งเราสามารถรีบให้การช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงแสนรักในเบื้องต้นได้ดังนี้ค่ะ ย้ายสัตว์ป่วยออกจากสภาวะแวดล้อมที่มีอากาศร้อน อาจจะนำไปหลบที่บริเวณที่มีร่มเงา หรือห้องที่มีเครื่องปรับอากาศ ถอดเสื้อปลดสายรัดอกหรือสายรัดคอออกจากตัวสัตว์เลี้ยง ไม่ควรห่มผ้า และนำสัตว์ป่วยไปไว้ในกรงหรือกล่องทึบ ค่อยๆ ปรับอุณหภูมิร่างกายของสัตว์เลี้ยง เช่น เช็ดตัวหรือเอาน้ำลูบที่บริเวณใต้ฝ่าเท้าให้สัตว์เลี้ยงเพื่อเป็นการระบายความร้อนหรือใช้วิธีการนำเอาน้ำเย็นใส่ขวด มาประคบที่บริเวณขาหนีบหรือใต้รักแร้ รวมถึงบนหัวสักพัก ไม่ควรจะใช้น้ำแข็งหรือน้ำที่เย็นจัด หรือแช่สุนัขลงไปในน้ำเย็นทั้งตัว เพราะจะทำให้หลอดเลือดบริเวณผิวหนังหดตัว และส่งผลทำให้การระบายความร้อนทำได้ลำบากมากกว่าเดิมค่ะ ไม่ควรลดอุณหภูมิร่างกายสุนัขให้ลดต่ำกว่า 103 องศาฟาเรนไฮต์หรือลดหรือเปลี่ยนอุณหภูมิในร่างกายในสัตว์เลี้ยงแบบกระทันหันนะคะ เพราะนั่นอาจทำให้เกิดอาการอื่นๆตามมา เช่น หัวใจวายเฉียบพลันค่ะ เมื่อสัตว์เลี้ยงของเรามีอาการเริ่มดีขึ้นแล้ว ก็ให้ค่อยๆให้กินน้ำเย็น แต่ว่าอย่าให้กินน้ำเย็นจัดนะคะ เพื่อให้สุนัขค่อยๆได้ปรับลดอุณหภูมิในร่างกายต่อ แต่ก็ไม่ต้องฝืนบังคับให้สุนัขกินน้ำ รีบนำสัตว์เลี้ยงที่มีอาการฮีทสโตรกไปส่งที่โรงพยาบาลสัตว์ เพื่อให้สัตวแพทย์ได้ทำการตรวจวินิจฉัย และรักษาภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากโรคลมแดดต่อไป และที่สำคัญ ระหว่างนำสุนัขไปโรงพยาบาล อย่าลืมเปิดแอร์ในรถให้เย็นๆด้วยนะคะ ส่วนแนวทางหลีกเลี่ยงการเกิดฮีทสโตรกในสัตว์เลี้ยงได้ดีที่สุด นั่นคือพยายามหลีกเลี่ยงให้สัตว์เลี้ยงอยู่ในสถานที่ร้อนๆ ควรจะให้อยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวก ไม่โดนแดดส่อง มีพัดลมพัดผ่าน และอย่าลืมการดูแลน้ำดื่มสะอาดให้สัตว์เลี้ยงได้กินกันตลอดเวลาค่ะ ที่สำคัญต้องหมั่นสังเกตอาการของสัตว์เลี้ยงอย่างสม่ำเสมอ ถ้าหากพบอาการข้างต้น คือหอบหายใจ น้ำลายไหลมากท่าทางซึมอ่อนแรงและมีอุณหภูมิสูง ควรต้องรีบปฐมพยาบาลระบายอุณหภูมิให้สัตว์เลี้ยงทันทีค่ะ นอกจากนี้โรคร้ายที่พบได้ในน้องหมาที่มีเห็บเป็นสาเหตุ นั่นก็คือพยาธิเม็ดเลือด ซึ่งเราจะพบได้ในน้องหมาทุกเพศทุกวัยทุกสายพันธุ์ หรือแทบจะทุกตัวเลยก็ว่าได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าน้องหมาเกิดติดเชื้อแล้วเนี่ยจะทำให้มีไข้สูง ซึม ไม่อยากอาหาร น้ำหนักลด หากเกิดอาการรุนแรงก็อาจจะถึงขั้นอัมพาตขาหลังและเสียชีวิตได้ความยากของโรคนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นโรคที่สังเกตได้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรต้องกำจัดเห็บหมัดให้สิ้น และพบสัตวแพทย์อย่างสม่ำเสมอ พร้อมกับปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเข้มงวด ถ้าเกิดน้องติดเชื้อแล้วก็ควรที่จะต้องดูแลสังเกตอาการ ติดตามผลการรักษาอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญการจัดอาหารที่เหมาะสม อุดมไปด้วยแร่ธาตุ สารอาหารที่เพียงพอเพื่อให้น้องหมาฟื้นฟูร่างกายกลับมาแข็งแรงขึ้นนั่นเองค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ